สวัสดีค่ะ คุณชาวราศีมีนนะคะ นี่เป็นดวงของคุณนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ คลิปออกช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเมย์เพิ่งจะเปิดช่องได้ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง วันเนาะโอเคค่ะ ก็ลองลองเข้าไปดูนะคะ ในส่วนของ pick a card นะคะ ที่เมย์ทำไว้นะคะ แล้วก็ story ต่างๆนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดไพ่นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินให้กับคุณก่อนนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยดวงความรักนะคะ ตบท้ายแล้วก็จะมีไพ่คำแนะนำจากนางฟ้านะคะ แล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ถ้ามันไม่ตรงนะคะ ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ มันเป็นแค่การอ่านไพ่นะคะ โดยรวมนะคะทั่วไป ก็ถ้าเกิดว่าไม่ตรงนะคะ หรือว่าดูแล้วแบบไม่โอเคนะคะ ก็สามารถที่จะลองเลือกดูนะคะ ในช่องนะคะได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเมย์นะคะ จะพยายามทำคลิปนะคะไว้ให้เยอะๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ เป็น energy บวกที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ในเรื่องของการงานการเงินเนาะ คุณชาวราศีมีน คุณจะได้เห็นช่องทางการทำเงินใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะมีการตัดสินใจนะคะ ลงมือทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ เป็นการตัดสินใจที่คุณคิดมาดีแล้ว แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่คุณรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะคะ ได้เริ่มในการทำงานที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความรัก แล้วก็มี passion ให้กับมันนะคะ อืมแล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบเอ่อบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านี้ค่ะที่ทำลงไปแล้วมันอยู่ในสภาวะของการขาดทุนหรือว่าเอ่อมันไม่ได้เป็นไปดั่งใจที่คุณแบบวาดฝันไว้อยากให้เป็นนะคะ ในเดือนนี้คุณจะเริ่มแบบ เห็นช่องทางใหม่ๆละในการที่แบบได้ทำอะไร ที่คุณชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันปังด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกแบบโอ้โหเฉิดฉายมากเลยนะคะ ใครๆก็จับต้องก็เขาเรียกว่าอะไรจับตามองคุณอืม โอ้ คุณจะได้ทำแบบที่คุณมีความสุขแล้วก็ มีความรักในในในงานงานนี้อะค่ะได้ได้เริ่มทำงานที่คุณแบบรักแล้วก็รู้สึกแบบราบรื่นมากๆเลยอะนะคะ รู้สึกว่า ในส่วนของเรื่องของการเงินนะคะ คุณก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับผลตอบแทนอะคุณรู้สึกว่าได้ทำงานที่คุณรักแล้วก็เป็นงานที่แบบ ได้ได้เงินดีด้วยอะนะคะ แล้วก็ คุณรู้สึกว่าแบบ ก่อนหน้านี้คุณอยู่ในสภาวะของคนที่รู้สึกท้อบ้างเหนื่อยบ้างอะนะคะ แต่ก็ก็แน่นอนแหละว่าแบบในการทำงานอะนะคะ มันก็จะต้องแบบมีเหนื่อยบ้างมีท้อบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติแต่ว่า คุณไม่ต้องห่วงเลยนะในเดือนตุลาคมนี้คุณจะรู้สึกมีความสุขสมหวัง แล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ คุณชาวราศีมีน แล้วก็งานงานนี้นะคะ จะเหมือนกับทำให้คุณรู้สึกมั่นคง มีความมั่นคงด้วยนะคะ ในอาชีพมากขึ้น ในการงานมากขึ้น โหทำให้คุณมีความสุขมากเลยค่ะ ไม่เห็นแต่ไพ่ของคนที่มีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จนะ อืม คุณอาจจะได้แบบมีงานเฉลิมฉลองด้วยนะคะ แล้วก็แบบโอ้โห มันทำให้คุณดูมีความมั่นคงในในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ในเรื่องของการเงินมากๆเลยนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้เมย์รู้สึกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณแบบมีทั้งความสุข มีทั้งเป้าหมายในชีวิตนะ แล้วก็เออ แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพนะคะ แต่ว่าเอ่อเวลาที่คุณตัดสินใจอะไรเนี่ยนะ คุณอาจจะต้องแบบ เหนื่อยนิดนึงนะคะ อาจจะต้องมีปากมีเสียง ขัดแย้งบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ กับหุ้นส่วนหรือว่าคนที่คุณร่วมงานด้วยนะคะ ในบางท่านนะคะ แล้วก็อืมมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เวลาที่มีปัญหานะ เมเมเมมองว่าถึงมันจะแบบดีมาก แต่ว่ามันก็จะต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ว่ามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเออหาทางออกยังไม่ได้นะคะสำหรับบางปัญหา แต่ว่าเมย์เชื่อว่าถ้าเวลาที่คุณรู้สึกมีปัญหาเนาะ อยากให้แบบว่าอยู่กับตัวเองนิดนึง ยังยังไม่ต้องแบบไปพูดกับใครนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับมามีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานเหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวสถานการณ์ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแค่เป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ ที่จะมีปัญหานิดๆหน่อยๆ โอเค พยายาม balance ตัวเองนิดหนึ่งนะคะ ถ้ามีปัญหาเนาะ พยายามใจเย็นๆ balance อย่าเพิ่งแบบไป พูดจาอะไรกับใครนะคะ ให้มันก่อปัญหาเนาะ พยายามที่จะแบบอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ ใจแบบร่มๆ ใจเย็นๆ เพราะว่าเดี๋ยวสิ่งที่คุณต้องการนะก็คือการงานการเงินที่มั่นคงนะคะ ความร่ำรวยเดี๋ยวจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินอ่ะ เดี๋ยวจะมี เดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ให้คุณแบบใจเย็นนะช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ แค่แป๊บเดียว แป๊บเดียว ไพ่ก็ยังออกมาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณแบบฝ่าฟันไปได้อยู่แล้ว คุณผ่านไปได้อยู่แล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่มองการไกลในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของอนาคตอยู่แล้วนะคะ ปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยคุณเอาอยู่คุณราศีมีน เมย์มองว่าปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเอาอยู่ เพราะคุณเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่แบบทำอะไรไม่ค่อยแบบย่อท้อต่ออุปสรรคด้วยนะคะ เป็นคนที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะคะ ว่าแบบจะไปทางไหนจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดวงความรักของคุณกันหน่อยค่ะ สำหรับคุณคนโสดนะคะ เวลานี้คุณกำลังรอคอยเนื้อคู่คุณเท่านั้นนะ รอคอยคนที่ใช่เท่านั้นนะคะ มองหาแค่คนที่ใช่เท่านั้นที่อยู่ด้วยแล้วจะทำให้คุณมีความสุข แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเรื่องราวต่างๆในความรักอะค่ะ เดี๋ยวจะผ่านไปให้โชคชะตานะคะ เป็นคน เหมือนแบบพัดพามาให้ รอคนที่โชคชะตาจะพัดพาคนคนนั้นมาให้อะนะคะ สำหรับคุณคนโสด แล้วก็คุณไม่อยากที่จะแบบทะเลาะกับความรักที่แบบมันมีปัญหา คุณ คุณ คุณไม่อยากเจอความรักที่ทำให้คุณรู้สึกมีปัญหานะ ถ้าเกิดว่าความรักที่จะเข้ามาเนี่ยต้องเป็นความรักที่สามารถพัฒนาได้ไปจนถึงขั้นแต่งงานนะคะ มีครอบครัวหรือว่ามีสถานะนะคะ มีสิ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะสำหรับคุณคนโสดนะ เอ่อ บางช่วงเท่านั้นแหละค่ะที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหงาบ้างเศร้าบ้างนะคะ ในในบางครั้งนะคะ แล้วก็เหมือนคุณก็แต่มันก็ไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้กระทบกับชีวิตอะไรของคุณมากนะคะ คุณก็ใช้ชีวิตแบบทั่วๆไป แล้วก็ได้ได้ใช้ชีวิตแบบ ทำงานกินข้าวเข้านอน แล้วก็ ในเวลาตอนกลางคืนอาจจะมีเหงาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะได้เจอ คุณอาจจะได้เจอความรักนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยผ่านทางโซเชียลมีเดียผ่านทางเอ่อเว็บเดทนะคะ แอปต่างๆเนาะที่คุณเข้าที่คุณเข้าไปเล่นน่ะ คุณอาจจะได้เจอกับคนที่คุณรู้สึกว่า อืม ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมีคนเข้ามาให้คุณนะที่เมย์เห็นนะ เป็นคนสามคน เยอะไหมล่ะ เยอะสามคนนะคะ ก็คือ คนที่แบบ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็มีมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่เอ่อเขาค่อนข้างที่จะเด็ดขาดกับชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นผู้ชายใจร้อนนะคะ หนึ่งสองสาม คนที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมีความหนักแน่นในเรื่องของอารมณ์นะคะ คนที่สองเนี่ยจะประมาณว่าแบบทำอะไรชัดเจน เข้ามาไว ส่วนคนที่สามเนี่ยจะเป็นคนที่ เด็ดเดี่ยว เด็ดขาดใจร้อน สำหรับคุณคนโสดนะคะ สำหรับคนมีคู่นะ ไม่ว่าคุณจะรักกันมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่นะคะ ถ้าคนเคยทะเลาะกันหรือว่าแบบมีปัญหาอะไรกันอย่างเงี้ย ในเดือนตุลาคมเนี้ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น แล้วก็มีความมั่นคงในความสัมพันธ์มากขึ้น แล้วก็จะทำให้คุณอะรู้สึกว่าเออปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยเออมันได้แบบหมดไปละ แล้วก็จะทำให้คุณอะมีความสุขกับคู่ของคุณมากขึ้นอะนะคะ จะได้เห็นปัญหาหลายๆอย่างที่ต้องปรับต้องแก้กันอะนะคะ <coughs> คุณคนโสดคุณจะตีกับตัวเองหนักมากเลยว่าแบบจะคุยกับใครดีวะ คุณจะเลือกคนที่แบบมีเป้าหมายเดียวกันกับคุณนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบมองเห็นอนาคตร่วมกันได้เท่านั้นนะนะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คุณกำลังมอง ร่วมกันสร้างอนาคตนะคะ อาจจะแบบในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆนะคะ อืม คุณ <coughs> คนโสดคุณเลือกไม่ถูกเลย ดีไปหมดอะ ดีทุกคนน่ะ เอาจริงไหมคุณได้แต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะนะ คุณได้แต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็แบบ ไม่คิดว่าคุณยังไม่เลือกใครเลย เพราะคุณแบบคุณรู้สึกว่าแบบคุณเลือกไม่ได้ แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่คุณรู้สึกว่าแบบ มีความแบบ สวยเลือกได้อะ อืม สำหรับคนมีคู่นะคะ คนที่แต่งงานแล้วนะ คุณอาจจะได้มีน้องนะคะ เร็วๆนี้แหละ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีน้องนะคะ อืม น่ารักน่ารักอะไรเงี้ย สำหรับคุณคุณคนโสด คุณก็ยังคงอยู่ในสภาวะของคนที่แบบ การอยู่กับตัวเลือกของคุณนะนะคะ แล้วก็แบบ สวยเลือกได้ เหนื่อยแทน ขอให้คุณเลือกคนที่คุณมั่นใจเท่านั้นนะคะ คุณคนโสดว่าเขาจะสามารถพัฒนากลายเป็นความรักของคุณได้ในอนาคต ถ้าใครนะ เก็บคุณไว้เป็นตัวเลือก เป็นออปชัน ไม่ยอมเปิดเผยกับคุณ คุณไม่ต้องเลือกคนคนนั้นเลยนะคะ เลือกคนที่จะชัดเจนกับคุณเท่านั้น ท่องไว้เลยว่าเราไม่ได้มีเวลามานั่งเล่นกับความรู้สึกของเราบ่อยๆ เราไม่ได้มีเวลาว่างนะคะ ที่จะยอมให้ใครมานั่งเล่นความรู้สึกของเราบ่อยๆนะคะ คุณคนโสด ดูให้ดีๆนะคะ เช็คให้ดีๆว่าคนที่เข้ามาเนี้ยเขาโสดจริงไหม ถ้าไม่โสดปล่อยไปได้เลยนะคะ <coughs> เพราะว่าคุณเป็น The Empress นะ อย่าลืม สวย รวย เก่ง มีงานทำ มีงานที่ดีทำ คุณไม่สมควรที่จะได้มาแบบ อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาให้กับคุณนะ ตัดทิ้งได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกคนที่เขารักคุณเท่านั้นนะคะ คุณคนโสดนะคะ ในส่วนของไพ่คำแนะนำนะคะเอ่อในเวลานี้นะสำหรับคนมีคู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอยู่ในเวลานี้นะคะ ก็พยายามนะคะ healing นะคะ ปัญหาในครอบครัวหน่อยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเด็ก คุณน่าจะมีเด็กๆอะค่ะ เข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นี้สำหรับคนมีคู่ คุณอาจจะได้ตั้งครรภ์ได้แบบมีน้องนะคะ เอ่อในส่วนของคนโสดนะ อยากที่จะบอกว่า มันปลอดภัยนะคะ ที่คุณจะรัก แต่ขอให้คุณนะเปิดใจเรียนรู้ แล้วก็รู้จักเขาให้มากกว่า ให้มากขึ้น ให้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้เลือกในในคนที่คุณรู้สึกว่ามันปลอดภัยที่คุณจะรัก แล้วก็เขาโสดนะคะ แล้วก็หนึ่งในนี้เป็นคนที่ เนื้อคู่ของคุณนะคะ ตามมาในอดีตชาตินะคะ หรือว่าคุณโสดนะ คุณมีเกณฑ์ที่คนเก่าๆจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ในส่วนของไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าให้คุณอะรู้สึก ถึงความรักที่มันลึกที่สุด ที่คุณจะให้ตัวเองได้ ให้คุณให้ความรักกับกับตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า อะไรก็ตามที่คุณจินตนาการว่าผู้ชายในฝันเป็นแบบนี้ สเปคเป็นแบบนี้ คนแบบนี้เป็นแบบเป็นแบบนี้นะคะ ให้คุณตั้งมาตรฐานไว้เลยว่าแบบนี้ ถ้า ไม่ได้ดีแบบนี้คุณไม่เอา สมมุติคุณอาจจะตั้งว่าต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์เท่านั้น และถ้าคนที่เข้ามากับคุณไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณคุณตัดทิ้งได้เลยนะคะ คุณต้องมีมาตรฐานเป็นของตัวเอง อาจจะไม่ได้มีแบบ โอ้โหสูงแบบปี๊ดขนาดนั้น แต่ว่าให้ให้มันอยู่บนความเป็นจริงนะคะ ที่คนคนหนึ่งจะเป็นได้นะคะ ไม่ใช่แบบหล่อรวย perfect ไม่เคยแบบมีอะไรอย่างเงี้ย คือคือเมย์อะเคยไงไม่เคยแบบไปให้คำปรึกษาแล้วเมย์ก็ถามเขาว่าสเปคชายในฝันของคุณเป็นยังไง หล่อรวย perfect ขาวตี๋มีรถสปอร์ตมีธุรกิจใหญ่โตเป็นพันล้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมย์ฟังแล้วแบบ มันโอเค มันอาจจะเป็นไปได้แต่ว่า โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะ มันก็ มันมันคือคนทุกๆคนนะคะเขาก็มีแบบ อะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบมันแตกต่างกันออกไปอะค่ะ แค่ตั้งว่าแบบซื่อสัตย์กับเรารักเราจริงใจเรามีงานการทำที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นแบบ เป็น basic อะไรอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่านะคะ ก็โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ นี่คือดวงของคุณนะคะ ในเดือนตุลาคม ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักของเพื่อนๆนะคะ วันนี้ไม่ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ